โอเคครับคนดูวันนี้เราอยู่กับเอ่อเกมนะใช่เกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหมือนมันจะไม่ใช่เกมนะครับผมมันเป็นแอปที่แบบ เอาไว้สร้างตัวการ์ตูนนะครับใครรู้จัก VTuber มั้งครับผมนั่นแหละคล้ายๆกันนะครับผมเป็นแอปที่แบบ เอาไว้สร้างเขาเรียกอะไรสร้างตัวการ์ตูนให้ตัวเองนะระดับเราแล้วอะครับน้องๆ ผู้ชายมันธรรมดากันไปครับผมเราไม่สร้างนะครับเราสร้างเป็นตัวตนผู้หญิงแล้วกันนะครับผมน้องๆเข้าแอปนี้มานะครับมันชื่อว่า วี ยู หรือเปล่านะแอปแอปแอปไม่ชื่อว่า วี ยู นะน่าจะใช่นะถ้ากูอ่านภาษาอังกฤษถูกนะคนดูเออนั่นแหละก็น่าจะใช่นะครับผม มันชื่อแอปว่า วี ยู นะครับผมนอนนอน นอน ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วมันยังไงต่อวะแล้วแล้วแล้วผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับผม <laughs> กูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เออเพิ่งโหลดมาหมาดๆสดๆเลยนะจ๊ะน้องๆเฮ้ยมีแบบเป็นอันนี้เยดู อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผมก็เพิ่งเคยโหลดมาเล่นนะครับผมแล้วมันปรับแต่งตัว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 ละครยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็กดไปอ๋ออันนี้เป็นโพสท่านะ เชดลูโคตรเฟี้ยวนะคนดูโอเค อืมเดี๋ยวแป๊บอืมอืม มาที่อ๋ออันนี้เป็นแบบถ่ายรูปปะน่าจะใช่ อันนี้คืออะไรอ๋อ มีไมค์มีอะไรด้วยนะหน้าต่าง มีช็อปนะเอ้ยมีเสื้อผ้าด้วยวะ ตอนนี้มันมีตังค์ให้เราอยู่พันหนึ่งนะครับคนดู เออนะ พันหนึ่งแล้วกูจะซื้อเหี้ยอะไรได้ละทีเนี้ย กูถามเฮ้ย แม่งให้กูมาพันเดียวซื้ออะไรได้อ่ะ ถามคำ งง ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็ต้องเติมนั่นไงกูว่าเลยหาเรื่องเสียตังค์ให้กูอีกแล้วนะจ๊ะ เออหาเรื่องเสียตังค์ให้กูตลอดนะไอ้พวกคันนี้ อันนี้คืออะไรนะน่าจะเป็นแบบเอ้ยมีวันพีชเย็ดลูไอ้เชี่ยแต่งเป็นตัวละครวันพีชว่ะโคตรเอา เช็ด กระโปกแมวอ้าวเหี้ยกูพูดอะไรของกู เช็ดกระโปกแมว เออไอ้เชี่ยอย่างเฟี้ยวอะครับน้องๆเอ้ยมีเสื้อผ้าด้วย ลองลองดูเสื้อก่อนนะว่ามีอะไรให้กูใส่บ้างนะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะไอ้เชี่ยชุดนี้แหละ แป๊บนึงแป๊บนึงลองเปลี่ยนดีดิรู้ว่านี้เฟี้ยวกว่าว่ะคนดูกูชอบสไตล์นี้อ่ะเออทำไมหรอ เหี้ยหากูโรคจิตซะบ้างเนี่ยเหี้ยพวกนี้เนี่ย เฮ้ยได้ว่ะบอกเลยว่าได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่คนดูได้อยู่ได้อยู่ อันนี้แบบเป็นชุดรวบนะน่าจะใช่นะครับคนดูมาดูที่กลางเกรงก่อนแล้วกันนะครับผมกลางเกงไม่มีอะไร เลยนะครับผมและใครแม่งมาขี่รถหน้าบ้านกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กลางเกงนะกลางเกง กางเกงลองนี้ดิ ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะอันเนี้ย ไม่ค่อยชอบแนวนี้สักเท่าไหร่ว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลย เอาเป็นอย่างเดิมแหละดีแล้วนะคนดูเออ เอาเป็นแบบแบบเดิมนี่แหละนะครับน้องๆ ก็ต่อไปก็ถุงน่องนะครับคนดูก็แบบขอเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้นะอันนี้ได้นะอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่งอาการออกอาการออก อาการออกนะคนดูอาการออก เงียบไว้เงียบไว้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่เฮ้ยรองเท้านี่เลย เออรองเท้าแตะได้ไหม เฮ้ยรองเท้าแตะก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเหี้ยแม่งสไตล์นี้กูได้ว่ะชอบว่ะสไตล์เนี้ย เออมีชุด เออประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เออต่อไปก็รูปร่างหน้าตา เอาเป็นทรงผมมันทรงผมอยู่ไหนอะนี่ทรงผม เฮ้ยเฮ้ยทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้เลย ทรงนี้ไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัดทรงนี้กูชอบว่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยทรงนี้ทรงนี้ เชี่ยเมียกูในอนาคตไม่ใช่ละไอ้สัตว์ เฮ้ยนี่มันสูงสูง <laughs> สูงอะเฮ้ยนี่มันทรงน้องเออมันชื่ออะไรนะกูลืมชื่อไปแล้ว นิโนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ได้ว่ะได้ว่ะทรงนี้ได้ทรงนี้ได้ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยใช่เลยโดนใจฉันเลยประมาณนี้เลย เฮ้ยตาแดงด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยว แซดนี่คืออะไรอ่ะ ชี้หนังตาวะไม่เอาไอ้เหี้ยเลอะเทอะ <laughs> อันนี้คืออะไร นี่น่าจะเป็นแบบข้างในตานะเออเท่ดีว่ะ เฮ้ยมันมีให้ปรับหลายอย่างมากเลยนะคนดู ใครที่อยากแบบเป็น VTuber นะคนดูก็ตามนี้นะครับผมก็ น่าจะเล่นได้นะครับคนดูเฟี้ยวอยู่นะ เออบอกเลยว่าเฟี้ยวอยู่นะ เอ้ยมีสัตว์ เดี๋ยวนะมีอะไรด้วยเดี๋ยวนะเปิดเปิดดูแป๊บ เฮ้ยเอวว่ะ เอวประมาณนี้อุ้ยเล็กไปเปล่าวะ ประมาณนี้เอวเอวประมาณนี้กำลังดีนะครับ เอว โอ้หน้าอกอือนี่เล็กไป เอาบึ้มบึ้มเลยแล้วกันโอ้บึ้มบึ้มแม่งก็ใหญ่ไปว่ะประมาณ B นะครับผม B กำลังดีนะหันที่หันที่เออหันหันหัน โอ้ใหญ่ไปว่ะเชี่ยม ประมาณนี้กำลังดีสัดส่วนกำลังพอดีนะครับคนดู เออประมาณนี้แหละสัดส่วนกำลังพอดี แบบได้เลยอะได้เลยอะสัดส่วนเนี้ยได้เลยอะ ขอไปเลือกชุดใหม่อีกแป๊บนึงขอเปลี่ยนเสื้อมีเสื้ออื่นไหมวะ อุ้ยอุ้ยได้ว่ะไอ้ที่ชุดนี้ได้เลยว่ะไอ้สัตว์ชุดนี้สีขาว อุ้ยได้ได้ได้ชุดนี้ได้ได้สีขาว อูสัตว์ ได้เลยได้เลยสีขาวได้เลยว่ะ โอ้กระโปรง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  ได้เลยได้เลยบอกเลยว่าได้ อย่างเงี้ยได้ได้ได้เสียแน่นอนได้เสียแน่นอนเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อุ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออขอขาวๆเนียนๆเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องทรงไม่ต้องใส่กันละ เฮ้ยน้องถุงน่องไม่เอาไอ้เลอะเทอะว่ะประมาณนี้เลยครับคนดู เฮ้ยไอ้ที่โคตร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 ดีอ่ะกูบอกเลยว่าโคตรดี ไอ้ซูมได้ด้วยว่ะ เชลู ประมาณนี้เลยครับคนดู โอ้โห สุดๆแบบ save เลย กูชอบแนวนี้สุดๆแล้วทรงสกอยเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เฮียถ้าเป็นผู้ชายมันก็จะแบบ smart มันเปลี่ยนได้แบบวะเอ้ยมันมันทำเพิ่มได้นี่หว่าใช่ปะ เมื่อกี้ รู้สึกว่ามันจะทำเพิ่มได้นะ เดี๋ยวแล้วก็กด อนุญาตแล้วกันนะครับคนดู เฮ้ยมันพูดตามด้วยเฮ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยมันพูดตามด้วยว่ะเชี่ยโคตรเอาเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เชรู้ได้เลยนะอย่างเงี้ย ได้เสียแน่นอน เฮ้ยเอาเอาเอา เชด เชี่ยกูชอบนี้ว่ะวันพีซเนี่ยไอ้เหี้ยเท่เลยว่ะ เลื่อนดูดิ เชดโคตรเท่อะครับน้องๆผมรู้สึกว่าแอปนี้มันมีอะไรให้ผมเล่นเยอะแยะเลยนะ V V U นะครับแอปชื่อ V U นะใครอยากเล่นไปเล่นเลยนะครับผมเขาไม่ได้สปอนกูนะแต่ว่ากูกูเจอแอปแล้วกูก็อยากเล่นเอง <laughs> เหี้ยจริง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันทำเพิ่มได้เฮ้ยใช่ปะ เพิ่มแล้วเพิ่มไงวะ เฮ้ยรู้สึกว่าจะเพิ่มไม่ได้แล้ววะ เพิ่มไงวะ ดูตั้งค่าก่อนนะมีอะไรให้กูเล่นบ้างตั้งค่าเนี่ย <laughs> ปึ๊บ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  รู้สึกว่าตั้งค่าจะไม่มีอะไรให้ผมเล่นเลยนะคุณดู โอ้ยเหี้ยแม่งตั้งค่าไม่มีอะไรให้กูเล่นเลยนะครับคุณดู โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วมันบวกเพิ่มไม่ได้หรอแบบ บอกแบบเพิ่มเป็นตัวละครใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเปลี่ยนแบบเป็นผู้ชายได้ไหม อยากลองว่ะเดี๋ยวหาก่อนนะ ใจร่มๆแล้วหาแป๊บ เฮ้ยแต่แต่กูทรงนี้กูชอบแล้วว่ะไอ้เหี้ยได้ได้แล้วไอ้เหี้ยได้ ได้เสียแน่นอน โลกแกโลกแกโลก เหี้ยทรงนี้ได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย อันนี้คือแบบเอ้ยนี่ไง เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยน้องตัวเล็กเอ้ยอันนี้ตัวเล็กไป เอ้ยประมาณประมาณ L อุ้ย L ใหญ่ป่ะ S กำลังดีแล้วมันมีให้แบบปรับหมดเลยเว้ย เชื่อโคตรเท่ Save โอเค save แล้ว โอเค save เอ้ยนี่ไงบวกตัวละครเพิ่มได้ เชดลู เฮ้ยเอาว่ะเอาจัดเลยลองเป็นผู้ชายนะครับคนดู แต่ว่าผู้หญิงกูได้เสียแหละแน่นอน <laughs> พวกมึงเหมือนนี้อ่ะเหมือนกูนี่แหละ ไม่ต้องพูดนี่ <laughs> เฮ้ยแต่ผู้ชายแม่งก็ มันจะเปลี่ยนกูจะแต่งยังไงวะผู้ชายกูแต่งไม่เป็นวะเหี้ย อืม ไอ้ที่ผู้ชายมันไว้ทรงนี้หรือไงวะกูอยากรู้ ทรงเหี้ยอะไร เซตลู พี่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 ก็หล่อไปนะเดี๋ยวกูจะตบแม่งให้หน้าหน้าหันเลยหล่อเกิน เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ พี่ก็หล่อไปเดี๋ยวกูตบแม่งให้หายหล่อเลยเหี้ยนี่มึงหล่อเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะเฮ้ย มิ่ง ไอผมวิทรงฟ้าเลยหัวฟ้าหัวฟ้า หัวฟ้ากำลังดี ชีสหัวฟ้าว่ะเอาจัด นี่มันทรงพี่โตะกูชัดๆเลย เชี่ยนี่มันทรงหัวฟ้า หัวฟ้าล่าอาณานิคม หัวเหลืองยึดขี้หัวเหลืองเอาว่ะหัวดำนี่แหละเหี้ยดีละ <laughs> ขำเหี้ยอะไรกันไอ้สัส กูขำคนเดียวไม่ใช่หรอเชี่ยรู้สึกกูจะบ้าแล้วนะช่วงเนี้ย จิตเริ่มประสาทหลอน ปัญญาอ่อนทั้งร่างกายและจิตใจเหี้ย ชิบหาย เอ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรยังไงตะไบ เชียรู้โคตรโคตรโคตรหล่อไอ้เชี่ยหล่อจัดอะ หล่อจัดอะกูบอกเลยหล่อจัดอะ ดูเสื้อผ้านี่มีอะไรกูใส่มั้งเนี่ย เชียรู้โอ้โหมีแต่สูทเว้ยไม่ใช่สไตล์กูอะสูทอะ เสื้อกันหนาวแล้วกันได้อยู่ เออเสื้อกันหนาวแล้วกัน สูทมันไม่ใช่สไตล์ผมว่ะแบบสูทมันแบบไม่ใช่แนวอะ เกงอะไรเนี่ย โอ้โหคิดดูเรียบร้อยไปว่ะไอ้สัตว์มันไม่ใช่สไตล์กูอะ เกงยีนได้ไหมเคเกงยีนแล้วกัน เชี่ยมันดูเรียบร้อยไปอ่ะโอ้ไม่ใช่สไตล์กูเลยอ่ะ แบบ สไตล์กูต้องแบบเซอร์เซอร์กว่านี้ไอ้สัตว์เฮ้ยรองเท้าเหี้ยอะไรเนี่ย ยัดเยี่ย กูไอ้เหี้ยรองเท้านี่ด้วยว่ะ นี่มันอะไรเนี่ย ของอะไรวะรองเท้าของอะไรวะใครรู้ไม่ค่อยรู้เรื่องรองเท้าสักเท่าไหร่ แล้วแบบเป็นชุดชุดชุดรวบโอ้โหชุดรวบมีไม่กี่ชุดเองว่ะของผู้ชายอะ รับไม่ได้ว่ะแม่ง มีประมาณนี้นะถ้าใครอยากจะได้ชุดเพิ่มก็แบบต้องไปซื้อเอานะ ดูจากทรงแล้วนะ ได้อยู่นะ ที่แต่ผู้ผู้หญิงแม่งได้เสียกูบอกเลย ผู้หญิงดีกว่า โอ้ยโอ้โหกูแค่เห็นนะเว้ย คือแบบ คือแบบสุดจัดอะบอกลีโอ้โหน้องน่ารักเกินไอ้ที่น้องน่ารักจัดเลย คิดดู ไอ้แม่ย้อยพวกมึงนี่แม่ขึ้นกามเหี้ยกูจอกทรงกูคนเดียวแล้วตอนเนี้ยมิ่งโอ้โหแบบ กูได้เสียแน่นอนอะ เปลี่ยนพื้นหลังยังไงวะ โอ้โหเหี้ยนี้เลอะเทอะไอสัตว์พื้นหลังเหี้ยอะไรเนี่ย โลกาโลกาโลกเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่พื้นหลังไอชื่อกูหลอนไปเอง แล้วแบบมีแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฟิลมีฟิลเตอร์ให้ใส่ด้วยอันนี้คืออะไรอะ อะไรเฮ้ยโอ้โหเลอะเทอะไอ้เชี่ยแม่งไม่เอา แล้วออกไงทีเนี้ย เฮ้ยแล้วออกไงวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยโละโละเลอะเทอะจัด เชี่ยแล้วออกไงอะ อ้าวไอสัตว์ไม่มีให้กูออกด้วย ไม่นะนอน ทำไมนอนนอนเละ กูไม่ยอมให้นอนเละเล็กขาดเลย อ๋อมันกากบาทออกได้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ นี่คือ ไอ้ขี้ใส่หมวกโคตรเฟี้ยวไอ้สัตว์ เฮ้ยอยู่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บอกเลยว่าได้ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เนาะ นี่ไงโอ้โหอ้าปากอืมนอนนอนนอนน้องพูดได้ครับน้องนอนโบกมือหน่อยโบกมือโบกมือไอ้เหี้ยโบกมือแล้วถ้าโบกมือมันอยู่ไหนวะ เชียรู้นี่ถ้าโบกมือ เอ้ยไม่ใช่โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไม่มีท่าอื่นไหมเอ้ยมีท่าเต้นเหรอชีส เหี้ยโคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่กูบอกเลยเอ้ยเดี๋ยวดูท่านี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะเอ้ยคุ้นคุ้นนะท่านี้ ท่านี้คุ้นคุ้นนะโอ้โหได้จัดได้จัด เชียแม่งท่านี้มันคุ้นคุ้น เชดแบบท่าโบกมือเฉยแล้วกัน โอเคประมาณนี้โอ้ยได้ได้จัด โอเคประมาณนี้โอ้ยเย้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  ฟิลตรงฟิลเตอร์ไอ้สัตว์เอ้ย เมี่ยงสุดยอดปรบมือ โอ้โหไอ้เชี่ยสุดยอด นี่น้องสวัสดีครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูก็แบบน้องน่ารักจัดเลยนะครับคนดูใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมว่างๆเนี่ยผมจะมาทำตัวละครใหม่ๆให้เล่นให้ดูนะครับผมแบบเอ้ยแต่แบบไอ้เหี้ยน่ารักว่ะไอ้เหี้ยแบบ เฮ้ยดูดิเหี้ยเหมือนโคตรเหมือนนีโนะเลย แบบมีโบนี่นีโนะชัดๆอะไอ้เหี้ยแต่นี่มันแบบเป็นทรงบ๊อบไงเออโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับจุ๊บๆ